ครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวแกะลุ้นเหรียญรุ่นเทวาพิทักษ์ครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ศิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาด อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้สร้างปี พ.ศ. 2564 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง รมมันปูนะครับ สวยมากๆ เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะได้นัมเบอร์อะไรนะฮะ ซีลเดิมๆ เลยครับ แกะซีลเดิมๆ เลยนะฮะ นี่ความสวยนะครับ มาดูความสวยกันนะฮะ ผิวทองแดงรมมันปูนะฮะ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไร เลข 12509 นะครับ 12509 นะครับ ตอนนี้เล่นกันประมาณปี 67 นะ เดือนมิถุนาเล่นกันประมาณ 1,000 บาทนะฮะ นะครับ เช่ามา 1,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นโค้ดนะ ต่อคำว่าศิลานะครับ โค้ดนะฮะ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ด้านหลังเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ สวยมากๆ ครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณเรียกทรัพย์นะฮะ นี่สวยสุดๆ นะฮะ เขียนว่าอายุวัฒนะนะครับ มงคล 77 ปีนะฮะ อายุหลวงปู่ศิลานะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ องค์นี้ถือว่าผิวสวยมากๆ เลยนะครับ ครับ ก็ขอรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ดูนะครับ ผิวแวบเลยฮะ ครับ ขอบคุณครับ